สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เลิกที่จะแต่งกิ่งผักหวานป่ากันแล้วนะคะ ตอนแรกย่าก็คิดว่าจะไม่แต่งนะ แต่ก็สังเกตดูแล้วว่ากิ่งของเขานี่ยาวนะ มันยาวมากนะ ก็จะทำให้กิ่งผักหวานป่านี้ไม่ค่อยโตนะ เพราะว่าจะต้องส่งอาหารเอาไปเลี้ยงกิ่งให้ยาวออกไป ย่าก็เลยตัดสินใจที่จะตัดแต่งกิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจในส่วนตัวของย่านะคะว่าถ้ากิ่งเขายาวอาหารก็จะส่งไปเลี้ยงที่ปลายเยอะนะ ขนาดของกิ่งขนาดของลำต้นก็จะไม่ค่อยโต แต่ถ้าหากว่าเราตัดแต่งเนี่ยเขาก็จะ โตนะ ต้นโตกิ่งโต ซึ่งก็จะทำให้ผักหวานป่าเราเนี่ยแตกยอดมีขนาดโตอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนะคะ สำหรับปีนี้นะย่าก็คงจะเอากิ่งยาวขนาดนี้นะ ก็มีทั้งต้นที่ปลูกมาเกือบๆจะ 20 ปีแล้ว แล้วก็ประมาณปี 7 เดือนก็มีนะคะ ที่จะต้องแต่งคือต้นที่เขาโตนะ ย่าก็จะแต่งเพื่อที่จะได้แต่งเกิดทรงพุ่มที่ดีนะ ในอนาคต ถ้าหากว่าเราปล่อยให้กิ่งกระโดงสูงชะลูดขึ้นไป เขาก็จะไปเป็นพุ่มอยู่ข้างบนนะทำให้ลำบากในการที่จะเก็บในอนาคต ซึ่งผักหวานป่านี่เขาจะมีอายุยืนยาวเป็น100 ปีนะคะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งแต่เดี๋ยวนี้นะ พอโตเต็มที่แล้วนี่ เราก็จะเก็บลำบาก ต้นก็จะมีขนาดโตนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นปี 63 นะคะ นี่เห็นไหมคะ กิ่งกระโดงขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ย่าก็เลยต้องมาตัดนะ นี่อันนี้นี่เห็นไหมคะ ต้นที่2นี่ก็ เราก็ตัดอยู่ประมาณเอวนะคะ เนี่ย ก็ยังดูอยู่ว่าจะตัดลงอีกหรือเปล่า เพราะมองดูก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าแตกกิ่งข้างออกมาแล้วเนี่ยนะนี่ อย่างต้นนี้นะคะ ย่าก็มาตัดกิ่งกระโดงอยู่กิ่งเดียวนะคะนี่ถ้าปล่อยขึ้นไปนะ ไม่มีกิ่งแขนงนะ นะอย่างต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้เนี่ย ก็ตัดออกนะคะ กิ่งไหนที่สูง แต่บางต้นเราก็ไม่ตัดอย่างเช่นต้นนี้นี่นะคะ เพราะว่าเราโน้มต้นออกไปเขาก็จะแตกทรงพุ่มขึ้นมาใหม่นะ ถ้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องตัดนะ บางต้นก็ตัดแค่กิ่งเดียวนะคะ บางต้นก็ตัดเป็น10กิ่งเลยก็มีนะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเองนะคะ เราต้องการให้แตกทรงพุ่มขนาดไหนเป็นแบบไหนเราก็ตัดแต่งเอานะคะแต่สำหรับย่านี่ตามความเข้าใจย่านี่ต้องการให้เป็นพุ่มเล็กนะคะเพราะว่าบางจุดย่าจะปลูกถี่ถ้าหากว่ากิ่งเขาออกมาละเกะละกะนี่ก็จะลำบากในการเก็บก็จะเริ่มแต่งทรงพุ่มนะให้เขาเล็กเข้าไว้นะคะแต่ให้กิ่งใหญ่นะเนี่ยอย่างต้นนี้นะคะเนี่ยต้นนี้ก็แต่งไปหลายกิ่งเหมือนกันนะคะแต่ก็ถือว่าทรงพุ่มดีนะคะถ้าเป็นต้นแบบนี้นี่ถือว่าทรงพุ่มดีเนี่ยเราก็ตัดแต่งกิ่งกระโดงที่จะสูงขึ้นไปนะคะเนี่ย ก็ถือว่า เราแต่งเพื่อให้เกิดทรงพุ่มที่สวยงามอย่างต้นนี้นี่แต่งแทบทุกกิ่งเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า แต่ละกิ่งเขาออกมานี่เขาจะยาวออกด้านข้างหมดเลยนะคะเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ กิ่งเขาจะเลื้อยมากนะคะนี่ถ้าเลื้อยมากๆกิ่งไม่โตนะคะเราก็ตัดตรงปลายของเขาเนี่ยอย่างต้นนี้ย่าก็จะตัดปลายเยอะเลยนะคะเนี่ย กิ่งไหนต้องการให้มี2กิ่งก็เลี้ยงไว้กิ่งไหนไม่ต้องการก็ตัดออกนะคะเนี่ย ส่วนต้นนี้นะคะก็ตั้งแต่ปี61สูง2เมตรกว่าแล้วเห็นไหมคะนี่บทเรียนนะคะเนี่ย ตอนข้างล่างนี่ไม่มีกิ่งเลยนะสูงชะลูดขึ้นมาแล้วก็มาแตกกิ่งอยู่ข้างบนเห็นไหมคะเนี่ยเป็นกิ่งทรงพุ่มขนาดใหญ่เลยอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าเราปล่อยให้สูงต่อไปอีกนี่จะเก็บลำบากนะคะแล้วต้นก็จะสูงไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ย่าก็เลยมาตัดนะคะเนี่ย ส่วนตัวนี้จะยังไม่ตัดนะคะนี่ปลูกพร้อมกันนะคะนี่แต่ว่าโตไม่เท่ากันนะ จะเห็นว่าบางต้นหญ้าก็แต่งมากบางต้นก็แต่งน้อยนะคะอย่างต้นนี้3ปีนะคะเนี่ย เพิ่งจะติดปีนี้นะปีนี้คาดว่ากิ่งกระโดงก็คงจะแตกขึ้นมาแล้วคงจะโตนะเนี่ยสำหรับต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเป็นปี63นี่เองนะแต่เป็นกิ่งกระโดงกิ่งเดียวยาวชะลูดเลยนี่ย่าก็เลยตัดให้เตี้ยลงนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ย ตัดประมาณนี้เพื่อเขาจะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่เพื่อจะเป็นทรงพุ่มที่สวยงามนะคะอย่างต้นนี้นะคะโน้มออกมาก็เป็นกิ่งข้างกิ่งกระโดงข้างบนก็ตัดออกนะนี่ เราก็ตัดแต่งตามที่เราพอใจนะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็แต่งแบบนั้นนะผักหวานป่าเขาไม่ตายง่ายนะคะเขาไม่ตายง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราตัดกิ่งที่อ่อนนะคะเขาก็จะแห้งตอนปลายลงมาถ้าเขายังเขียวๆอยู่แต่บางต้นหญ้าก็ตัดที่เขียวเหมือนกันนะแต่เขาก็แตกยอดขึ้นมาแต่บางกิ่งก็จะแห้งลงมานะคะแต่ก็แห้งไม่เยอะพอเขาแห้งลงมาถึงจุดที่มันเป็นสีเขียวเข้มๆแล้วเขาก็หยุดก็มีนะคะอย่างต้นนี้นี่ก็20ปีแล้วนะคะนี่ ต้นพี่เลี้ยงตะขบนี่ตายไปต้นหนึ่งแล้ว ก็ คิดว่าจะไม่ตัดแต่ทรงพุ่มเขาโตมาก ย่าก็เลยต้องมาตัดเขานะคะ เนี่ยก็ตัดแต่งไปนะ ก็ถือว่าเป็นการแต่งนอกฤดูไปด้วยเลย แต่ย่าก็จะไม่เร่งน้ำนะคะ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะ วันนี้ย่าก็พามาตัดแต่งกิ่งของผักหวานป่านะ ก็แต่งเฉพาะต้นที่แต่งได้นะคะ บางต้นก็ยังไม่แตกทรงพุ่มนะ ก็ยังแต่งไม่ได้ เราก็ปล่อยไว้ บางต้นเขาก็แตกพุ่มเลื้อย เราก็ยังปล่อยไว้อยู่นะ เรายังไม่ตัดแต่งกิ่ง เหตุผลที่ตัดช่วงนี้ก็คือ เขาจะเริ่มเข้าสู่ระยะพักตัวเพื่อที่จะแตกยอดถึงฤดูแตกยอดของผักหวานป่าแล้ว ถ้าเราตัดแต่งไว้ก็จะเป็นการเร่งให้แตกยอดด้วยนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ